สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดาเงินชื่น ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกแซร์ออ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกแซร์ออ ขอแนะนำบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นางสาวอนัญญาเงินล้วน ผู้ดูแลเด็กผู้มีทักษะ ปฏิบัติงานสอนเด็กอายุตั้งแต่ต่ำกว่าสามขวบ นางสาวกัญญลักษณ์เงินศิลป์ ปฏิบัติงานสอนเด็กอายุสามขวบ และนางสาวรพัฒรดาเงินล้วน ปฏิบัติงานทั่วไป ขอขอบคุณค่ะ